เจ๊มดแดง 21 มีนาคม 2567 หลักทรัพย์บัวหลวงมองครึ่งปีแรกดัชนี 1,350 ถึง 1,400 จุด หลักทรัพย์บัวหลวงประเมินหุ้นไทยครึ่งแรกปี 67 แกว่งตัว Sideway มองกรอบระยะสั้น 1,350 ถึง 1,400 จุด หลังขาดปัจจัยหนุนและได้รับแรงกดดันจากกำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 1 ปี 67 ที่คาดลดลง 6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนมองเป้าหมายดัชนีสิ้นปี 67 ที่ 1,603 จุด หากรัฐสามารถเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี 67 และออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มในช่วงครึ่งปีหลัง IPO รุ่นน้อง ควรดู BKGI เป็นเยี่ยงอย่างเจ๊มดแดง ขอบอกหุ้น BKGI เทรดวันแรก วันนี้เปิด2บาท18สตางค์จากราคาจอง1บาท63สตางค์ต่อหุ้น ปิดตลาดยืนที่4บาท40สตางค์บวก2บาท77สตางค์คิดเป็น 169.94% นับว่าสร้างมาตรฐานการเล่นไว้สูง เป็นแรงกดดันหนักก็จริง ซึ่ง IPO รุ่นน้อง ขอไม่ประสงค์ออกนามควรดู BKGI เป็นเยี่ยงอย่าง NAT Absolute Technology คลำหาพื้นฐาน เจ๊มดแดง เห็นราคาหุ้น NAT Absolute Technology ร่วงหล่นลงมา 4 วัน ดูท่าแล้ว คงกำลังคลำหาพื้นฐาน ราคาที่ควรจะเป็น ยามนี้ วันนี้ หวังว่าจะมีรายการเด้งขึ้นเพื่อสร้างความหวังให้ชาวดอย โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com